แต่ก่อนที่เราจะเล่าภาคมนุษย์ เราไปภาคสวรรค์นั่นเลย นะ เรื่องก็มีอยู่ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านคิดจะไปโปรดพุทธมารดา เพราะว่า ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเห็นก็จำไม่ได้ หลังจาก7 วันน่ะที่คลอดท่าน ก็รีบกลับไปสู่ชั้นดุสิต รีบไปเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เห็นหน้า จนกระทั่งถึงเวลาอันควรที่ท่านได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว อยากจะไปโปรดพุทธมารดา ก็เลือกเอาว่าจะไปโปรดที่ไหนดี เราจะไปโปรดชั้นดุสิต ชั้นยามาดาวดึงส์จตุมหาราช มหาราชิกา ก็ไปไม่ถึง ก็เลือกดูว่าชั้นไหนเนี่ยจะอยู่ระหว่าง กลางๆพอเหมาะพอดี ในที่สุดก็เลือกเอาดาวดึงส์ เพราะดาวดึงส์เนี่ย ชั้นที่สูงกว่านี้ ตั้งแต่ยามาดุสิตานิมมานรดี พระนิมิตวัสวดีลงมาได้ สวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาก็ขึ้นไปเป็นปกติอยู่แล้ว
ครับ
ดาวดึงส์จึงเป็นภพที่เหมาะสม ที่จะโปรดพุทธมารดา และท่านก็เสด็จไปถูกป่ะ
ถูกค่ะหลวงพ่อ
ถูกก็ลืมไปจะเล่าเพลิน ถูกป่ะจ๊ะ
ครับหลวงพ่อ
ถูก ลืมไปเพลินไป ท่านก็เลยเลือกดาวดึงส์ ก็เสด็จขึ้นไป ประทับนั่งที่ บัณฑุกัมพลศิลาอาสน์ ซึ่งอยู่ใต้ต้น ปาริชัต ปาริชัตกะปาริชัต เราคงจำได้นะ
ครับ
ต้นปาริชัตกับบัณฑุกัมพลเนี่ยอยู่ในสวน ปุณฑริกวัน
บุญฤทธิ์วัฒน์ครับ
ซึ่งอยู่ทางทิศ
อีสานครับ
อีสาน ตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
เนี่ยต้องทบทวนหน่อย และแท่นบัณฑุกัมพลนั้นเป็นแท่งสีแดงเหมือนทับทิมเหมือนเพชรแดง สวย และก็ รอบๆโคนต้น ก็จะมี อะไรล่ะคล้ายๆดอกมะลิซ้อนๆกันนึกออกใช่ไหม
ซ้อนๆเป็นชั้นครับ
ซ้อนๆเหมือนต้นปาริฉัตร
ครับ
ตั้งอยู่บนดอกมะลิที่ซ้อนกัน
ดอกมะลิ ครับ
7 ชั้นอย่างนั้นนะ
ครับ
7 ชั้น แล้วก็มีลานทอง
ครับ
ชั้นนั้นเป็นลานทองคำทั้งนั้นเลยจำได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ แล้วก็มีสวน ปาริฉัตร ย่อม
อ๋อครับ
คงจะจำได้วันเปิดปาริฉัตรเกมนะ
ครับผม
วันนั้นเรามาที่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็หายไปเลย
ครับ
นะ เรียกว่าโชว์ชุดเดียวแล้วเลิกกันไปเลยก็ไปว่ากันเรื่องอื่นก่อน ที่จริงคัดมา10 ชุดนะที่จะโชว์กัน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆเล่ากันไปก็แล้วกัน
ครับ
พระเจ้าท่านนั่งประทับที่ แท่นบรรดุกำพล ในโลกมนุษย์ ได้พระอนุรุทธะเป็นดวงตา
อ๋อ
พระท่านมีทิพยจักขุ
ครับ
คอยตรวจตราสอดส่อง เล่าเรื่องให้ ประชาชน ในเมืองมนุษย์ให้ชาวมนุษย์ฟัง ตอนนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมทับตรงนี้แล้วนะ มนุษย์จะได้ฟัง จะเดินก็ไปถามพระโมคคัลลานะก่อน
ครับ
พระโมคคัลลานะบอกอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ฉันโน้นไปถามคนที่ก็มีดวงตา
ครับ
ที่เป็นเลิศที่สุดเลยฉันยังไปลองเขาแต่เขาไปลองฉันเรื่องฤทธิ์ แต่ฉันเราไปลองเขาเรื่อง
ครับ
ตาทิพย์เท่านั้นแหละ
ครับ
อาจจะถาม เพราะฉะนั้นชาวโลกก็ได้ดวงตาของพระอนุรุทธะ สอดส่อง ออกมาแล้วก็ท่านก็จะเล่าให้ฟังเป็นอย่างไร เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสด็จไปประทับตรงนั้น เทวดาก็มากันเลย มาเข้าเฝ้า ซึ่งเป็นธรรมเนียมของชาวสวรรค์ ผู้ที่มีศักย์ใหญ่มีบารมีมาก รัศมีก็ต้องมาก ก็นั่งเรียงรายล้อมรอบ ต้นปาริฉัตร ล้อมรอบไปหมดเลยถึงชั้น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 กันไป ไกลมากเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ตรวจตาดูว่า เราจะเริ่มต้นคุยเรื่องอะไรจึงจะเกิดประโยชน์ เพราะเรื่องที่ท่านจะคุยเนี่ยมันมีเยอะ
ครับ
จะเอาตรงไหนกันเลย ก็เลือกดู ในสุดก็เลือกคุยเรื่องนี้ก่อนใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
ใช่นะ ก็เลือก เวลาเลือกท่านก็มองดู ตรวจตาดู ด้วยพุทธญาณด้วย และด้วยพุทธจักษุด้วย ท่านก็ตรวจตา ดู และในสุดท่านก็เห็นว่า ควรจะยกเอาเรื่อง อังกุละเทวบุตร กับอินทกะเทวบุตร มาเล่าให้ฟังกันก่อน เป็นออเดอร์ก่อน ก่อนที่จะฟังพระอภิธรรม
ครับ
เอาเรื่องอย่างนี้ก่อน ท่านก็ ถาม อังกุระเทวบุตร ซึ่งนั่งอยู่ไกลจากพระองค์ท่านไป12 โยชน์
โอ้
โยชน์หนึ่งเห็นในตำรับตำราก็ว่าโยชน์ละ16 กิโล
ครับ
12 โยชน์คูณไปแล้วได้ 192
ครับ 92
192 กิโลเมตร ในวัดพระธรรมกาย ไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมัน40 กิโล จากอนุสาวรีย์ชัยเนี่ย ไปเพชรบุรี166 กิโลก็แถวเพชรบุรี
โอ้
นะ นู้นมองดีขนาดนั้นเลยอยู่ไกลนั่งกันห่างนั่น แล้วท่านก็เห็นอินทกะเทวบุตร เข้ามานั่งใกล้ๆไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ระดับกลางๆแต่ใกล้มาก
ครับ
ท่านก็ถามว่าอังกุระ ทำไมเธอไปนั่งสักไกลนั่นแหละ
อืม
คำถามนี่มันอายนะ บนสวรรค์นะใครถูกถาม เหมือนคุณวินิต ทำไมนั่งสักไกลล่ะ
สาธุ
เราก็ปลื้มใช่ไหม
ครับ
ทำไมนั่งนะนู้นน่ะ
อืม
สักไกลเลย แต่ในห้องนี้ไม่เป็นไรนั่งใกล้นั่งไกลได้ยินทั่วกันหมดถือว่ามีบุญพอๆกัน
สาธุ
แต่บนชั้นดาวดึงส์ถามอย่างนี้แล้วก็ ใส่แจ็คเก็ตทีเดียวนะ หนาว
เอาครับ
หนาวแล้วกันเราใส่แจ็คเก็ตเลยแหละ
ครับ
เวลาไปเกิดต้องเตรียมแจ็คเก็ตไปหลายตัวเลย อังกุระเทวบุตรก็ กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าที่ข้าพระองค์มานั่งอยู่ห่าง12 โยชน์ไกลขนาดนี้เนี่ย เพราะว่า ได้ทำบุญ กับยาจกวณิพกคนยากคนจนสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสทำถูกเนื้อนาบุญเลย
โอ้
แม้ทำมาก ยาวนานถึง10,000 ปี ในเมืองมนุษย์ ข้าพระองค์ก็ได้รัศมีแค่นี้แหละ
โอ้
และรัศมีขนาดนี้จะไปนั่งข้างหน้าไม่ได้ก็ต้องนั่งอยู่ข้างหลัง พระเจ้าหันมาถามอินทกะ ทำไมเธอนั่ง มาค่อนข้างหน้านี่แหละ บอกข้าพระองค์ทำถูกเนื้อนาบุญ แต่ตักบาตร ตักอาหารใส่บาตร ท่านอนุรุทธะใช่ไหม
ค่ะพระอนุรุทธะค่ะ
พระอนุรุทธะ ถูกเนื้อนาบุญแต่ทำปริมาณน้อย ราคาพระองค์ต้องรีบพระสวรรค์ก่อน ก็ไม่อยู่ หมดเวลาในเมืองมนุษย์ ข้าพระองค์ก็เลยมานั่งตรงนี้ถ้ามีเวลามากกว่านี้สงสัย อาจจะอยู่ขยับแถวคุณวินิตนี่เลย อยู่แถวหน้านี่เลย แต่นี่ว่าเองนะไม่ได้พูดท่านไม่ได้พูด ก็ ทำได้นิดเดียว แต่ว่าทำกับพระอนุรุทธะพระอรหันต์ พระเจ้าก็เลยถือโอกาส แสดงธรรมว่า ทานที่มีผลมาก ต้องทำในทักขิไณยบุคคล คือผู้ที่ ได้เข้าถึงธรรมกายเป็นธรรมกาย ตั้งแต่ธรรมกายโคสภู ธรรมกายพระโสดาบันพระสกิทาคามี พระอนาคามี และก็ พระอรหันต์ ถ้าถูกทักขิไณยบุคคลอย่างนี้ทำน้อยก็มีผลมาก ถ้าทำมากก็จะยิ่งมีผลมากเป็นทัพทวีทีเดียว นี่ท่านปรารภ กับท่านอังกุระเทวบุตร และอินทกะเทวบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทีนี้มาในภาคเมืองมนุษย์
ครับ
ท่านอังกุระเนี่ย จริงๆแล้วท่านเป็นเจ้าชายองค์หนึ่งทีเดียวนะ
อ๋อ
มีพี่น้องทั้งหมด11ท่าน คนโตเป็นผู้หญิง อีก10คนนั่นน่ะเป็นผู้ชาย ปราบดาภิเษก ฆ่าพระราชาผู้มีอำนาจถึง 60,000 กว่าท่าน
โอ้
แล้วก็ ปกครอง ประเทศ เจ้าชายทั้งหมดก็ยินดีในการปกครองประเทศยกเว้น ท่านอังกุระ บอกว่าอยากเป็นเลยเจ้าชาย พระราชา อยากเป็นนักธุรกิจ ใช่ไหมจ๊ะถูกป่ะ
ค่ะจริงๆแล้วคือตอนแรกเขาแบ่งสมบัติเป็น10 ส่วนค่ะหลวงพ่อ ลืมนึกถึงพี่สาวคนโต
จ้ะ
ตอนหลังพอจะแบ่งอีกอังกุระก็เลยบอกว่าให้ยกส่วนของตัวเองให้พี่สาวค่ะ
ยกให้พี่สาวหมดเลย
ค่ะแล้วตัวเองจะเป็นพ่อค้าค่ะ
ก็ ออกมาเป็นพ่อค้า ยกทรัพย์ทั้งหมดให้กับพี่สาวคนโต และออกมาเป็นพ่อค้าเนี่ย ชายเนี่ยสุกุมารชาติ พอออกมาเป็นพ่อค้าเนี่ย มันไม่หมูนะ ไม่ใช่ง่ายเลย พอลงในสนามการค้าเนี่ย มันมีทั้งคู่แข่งมีทั้งคู่แข่งคู่ต่อสู้กัน สารพัดเลย เพราะฉะนั้นการค้าของท่านเป็นไง
ตอนที่เขากล่าวถึงนี่บอกแค่ว่าเอาสินค้าเนี่ยบรรทุกเกวียน500เล่มไปแล้วก็ ไปเจอทางกันดารค่ะหลวงพ่อแล้วก็เสบียงอะไรก็หมดตรงนั้นหลงทางค่ะ
เป็นงั้นหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ครับหลวงพ่อ
ใช่ครับคืออะไรอย่าตอบใช่อย่างเดียว พระลูกชายท่านถนัดเยียด
ก็หลงทางแล้วหมดฟืนหมดเสบียงหมดน้ำหมดหญ้าหมดเลยครับ
หมดฟืนหมดเสบียง ห
หมดเลย
มดทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วไงต่อ
แล้วไปเจอต้นไทรใหญ่มากครับ
อ๋อ
มีรูปพระเทวดาอยู่
เด็ด อ๋อเจอต้นไทรตรงนี้แหละ ทำธุรกิจให้มันไม่หมู มันต้องเข้าสู่สนามมีทั้งคู่แข่งคู่แค้นคู่ต่อสู้ คนไปคนพาลธรรมชาติ
ครับ
ภัยธรรมชาติอีก ของท่านเนี่ยยังไม่ถึงกับเจอไอ้คู่แข่งคู่แค้นอะไรขนาดนั้นเจอภัยธรรมชาติก่อน เพราะฉะนั้นนี่ พอผ่านทางทุรกันดารก็เสบียงหมด แต่ก็ได้บุญบันดาลเนาะ ได้ มาเจอต้นไทร ใช่ไหมจ๊ะ ต้นไทรใหญ่ทีเดียวเขาว่าใหญ่มากใช่ไหม ใหญ่ขนาดไหน
จำขนาดไม่ได้
ปริมณฑ
จำได้แต่ว่าใหญ่มาก
ลก็บอกว่าประมาณ1 โยชน์ครับ
1 โยช
โอ้โห
น์
16 กิโล
16 กิโล
โอ้โห
ก็ออกไปข้างละ8 โล
โอ้
ต้นก็คง สักผ่าศูนย์กลางกิโลมั้ง
โห
โอ้โหมัน super size เลย
โอ้โห
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยไอ้ตัวเลขที่ชัวร์นะ
ชัวร์ครับพ่อ
ชัวร์นะ ชัวร์แต่มันชวนสงสัยเหมือนกัน ต้นไทร อะไรทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นนะ เอาไทรใหญ่กันแล้วกันนะขนาดเราอย่าสนใจเลย
ครับ
และไอ้ตรงต้นไทรตรงนี้แหละ เป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้ท่าน ได้สร้างมหาทานบารมีอันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่อย่างมหาศาลทีเดียว ซึ่งเราก็คงจะต้องไปคุยกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
ตอนนี้มาถึงต้นไทรแล้วนะ
ครับ
ไทรนี่มันจะเป็นยังไงเจออะไรเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อกี้เห็น พระลูกชายท่านบอกเจอลูกเทวดา
ครับ
จะหล่อแค่ไหนเรื่องมันจะเป็นยังไงนี่นะเอาไว้วันพรุ่งนี้ นะจ๊ะ
ครับ
พอดีวันนี้ หมดเวลาแล้ว